อันที่ปิดไปไหนเนี่ย อันที่ปิดมันไปไหนเนี่ย
จะเอาไว้ไหน
มันอยู่ใส่เบนเธอน่ะเธอเก็บไปล่างนี่อีนี่ บ่ฮู้ว่าเจ้าของใส่งานมันเก็บล่างดีดีตัวนี้ เอาอันที่ตักเราไปไหนนะนูเบน
เออเอาหาทุกอย่างต้องหานะ
บ่หาก็บ่ได้แล้วเนาะอันที่ตักหมูเราไปไหนแล้วลูก ถ้าคีบเนี่ยมันบ่ทันใจดอกเราต้องตักเอา อันนี้ก่อนก็ได้เอามาจะได้ อันที่เป็นตะข่ายได้ไหม เอาอันนี้ตักก็ได้ไม่เป็นไร
เออ เออ
มาดูคนชาวเกาะผัดข้าวนะคะ
มันมีด้วยเหรอบนเกาะ
มี ซุปเปอร์นี้เขาพัฒนาไปเบิดละเก่ง
เออ
สิ่งอะไร อยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาก็ต้องเรียนรู้มือ
อืม
ตะกี้คนน่ะมันไม่มีการเรียนรู้มันก็อยู่อย่างนั้นแต่ทุกวันนี้พัฒนาไปหมดตั้งแต่ชาวเกาะตั้งแต่ชาวป่าก็ กลับมาใส่เสื้อผ้าแล้วนะ
เออเออ
เขาไม่ได้ปลาหีปลาหำหรือคือตะกี้เด
อืม
ทุกวันนี้ชาวเกาะก็ต้องใส่เสื้อผ้าค่ะมันต้องมีการวิวัฒนาการนะคะโลกเรามันเปลี่ยนไปค่ะ
อืม
คำพังเพยเก่าหรือคำสอนคำแบบว่าอันนั้นเก่ามันก็เริ่มใช้ไม่ได้แล้วค่ะ มันต้องใช้คำใหม่ตลอดค่ะ
อืมอืม
ถ้าอาหารเราอย่างเงี้ยเขาเคยเป็น ดึกดำบรรพ์เพิ่นสร้างมาจังซี่เราก็เพิ่มความอร่อยขึ้นอีกแล้วก็เพิ่มสีสันขึ้นอีกไงมันก็เป็นไปตาม
อืม
ต้อง ตามกาลเวลานะจ๊ะลูก อีหยังคือกัน คนเคยสวยก็กลายเป็นไม่สวยเพราะมันแก่ไปทุกวันไงคะ
อืม
มันไปตามกาลเวลามันค่ะเฮาบ่ต้องไปว่า คงที่อะอะไรมันก็ไม่คงที่นะคะจะบอกให้
อืม
มันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะคนเฮา วันหนึ่งเนี่ย แต่ละวันน่ะ24 ชั่วโมงอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม
เอาจะลองคิดว่า เอ้ยอีก2 ชั่วโมงกูสิไปอันนี้ บางทีก็ไม่ได้ไปค่ะ
อืมอืม
เพราะมันเกิดเหตุที่เราไม่ ไปไม่ได้
ไม่คาดเออไม่คาดคิดเนาะ
ไม่คาดคิด เราต้องทำ เดี๋ยวนี้ทำให้มันได้ อย่าไปคิดว่าอีก2 ชั่วโมงกูจังเหตุ บางทีเกิดเหตุมันก็เหตุไม่ได้ นะคะ
เกิดเหตุมันก็เหตุไม่ได้
เราต้องทำตรงที่ ใน หน้าที่นั้นนาทีนั้นค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ คน60 ปีแล้วประสบการณ์มีเยอะกว่าอาบน้ำร้อนมา60แล้ว นะคะ เพราะว่าบอกไปมันก็ได้เบิดอะเพราะว่าเราผ่านหมดแล้วไง
อืม
แต่อยู่ไฟก็ยังอยู่มาแพงเหรอเนาะ
อยู่ไปทำไม
มันหนาวก็ต้องอยู่ไฟที่เก่ง
โอ้ย
นอนผางไฟนะเก่งเก่งน่ะบ่เคยนอนเนี่ย ฝิงไฟอยู่ถึงเฮียนนอแต่กี้มันเป็นบ้านมันเป็นซานไง
เออ
แล้วก็เอา ไฟไปดังถึงเฮียนบุดิเก่ง
ก็ เอามันไม่ไหม้บ้านเหรอ
บ่เอาขี้เถ้าไปดิ เอาขี้เถ้าไปใส่แล้วก็ทำเป็นเตาไงแล้วก็เอาดินไปใส่มันก็ไม่มันก็บ่ใหม่เฮียนได้เก่ง
เออ อืม ไปผิงไฟหนาวๆเนี่ยเหรอ
โอ้อยู่ทั้งเฮียนพอได้เก
อื่มแล้วไม่ห่มผ้าเหรอ
ง
หนาวอ่ะ สมัยก่อนมันมีผ้าห่มเหรอ
ทำไมก้อนน่ะ ผ้าห่มก็บ่ค่อยมี
อ๋อที่เขาว่าต้องบริจาคผ้าห่มนู่นนี่นั่น
โตโต้โตเต้อิหยังก็บ่รู้เรื่องดอกแต่กี้
เออเออ
ห่มแต่ผ้าฮีมอน
อืม
รู้ไหมผ้าหีมอนน่ะ
<laughs> ไม่รู้
รู้ไหมผ้าหีมอนแน่
ผ้าอะไร
ผ้าหีมอน
ผ้าห่ม
ไม่ใช่ ผ้าหีมอน เอ้า มีคนรู้จักไหม ผ้าหีมอน มันเป็นชื่อแปลกไหม
มันอุ่นเหรอแม่
อุ่น ทุกคนฮู้จักบ่ผ้าฮีมอนคือหยัง ผ้าฮีมอนจ้ะ
ไม่รู้จักไม่รู้จักหรอก
เออ ถาม FC เฮาเบิ่งดูเขารู้บ่
เออให้เขาคอมเมนต์มาเนาะ
ผ้าฮีมอน
อืม ไอ้มอนคืออะไรคอมเมนต์มานะครับ
ผ้าฮีมอนจ้ะผ้าฮีมอนจ้ะ
ไม่ อืม สมัยก่อนใช่ไหมผม
เขาเอิ้นว่าผ้าฮีมอน ห่มแล้วอุ่นมากเลยนะคะ รู้ไหม ผ้าฮีมอน
คืออะไร
กันนั่นล่ะใจตอบมากับว่าผ้าฮีมอนน่ะมันสิคืออีหยัง
เออ เออ
เบนเธอหูผ้าฮีมอนบ่ เอาอีนี่ก็ได้ ยังบ่รู้อยู่เอาสู่
ก็เขาไม่ได้แก่เนาะ ต้องเป็นคนแก่เท่านั้นใช่ไหมที่รู้อะ
คนบ่แก่ก็ฮู้
เออ
ผ้าฮีมอนแหม ตัวมาห่มแหม ทำไมตะกี้เพิ่นเลี้ยงม่อนเด้ ผ้าฮีมอนแหมเบนอ๋อไม่ใช่ผู้บ่รู้เลี้ยงอ๋อ ใหญ่น้ำซุมหมู่นี่
เออเออเออไปไป
มีซุมบ่รู้เลี้ยง